สิมโบราณที่วัดสระเกตุ จังหวัดร้อยเอ็ด ก็สิเป็นสิมคู่ เป็นสิมคู่ที่ตั้งเรียงกัน เป็นวิหารและสิมที่ตั้งอยู่คู่กันของวัดสระเกตุ อยู่บ้านน้ำคำ ตำบลน้ำคำ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด วัดสระเกตุตั้งขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ช่วงที่กลุ่มชนวัฒนธรรมไทยลาวเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด บริเวณเมืองทง หรือเมืองทุ่ง หรืออำเภอสุวรรณภูมิในปัจจุบัน วิหารเดิมนั้นใช้เป็นสิมหรือว่าอุโบสถ เป็นอาคารทึบ ฐานเป็นฐานแบบเอวขัน มุขหน้าทำเป็นเครื่องไม้ประดับแกะสลักลวดลายรูปราหูอมจันทร์ และลายพรรณพฤกษา อย่างงดงามตามแบบพื้นถิ่น สิมอุโบสถก็ตั้งอยู่ทางทิศเหนือคู่กับวิหาร สร้างขึ้นในช่วงสมัยรัชกาลที่ 4 ต้นรัชกาลที่ 5 เป็นอาคารโปร่งฐานสูง มุขหน้าแกะสลักลายไม้ เช่นเดียวกับวิหาร กรมศิลปากรก็ได้ดำเนินการบูรณะวิหารและสิมอุโบสถวัดสระเกตุแล้วเสร็จในปี 2543 ข้อมูลจากสำนักโบราณคดีและพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติที่ 8 อุบลราชธานี หลังแรกนั้นเพิ่นเอิ้นเป็นสิม หลังต่อมาถัดไปนั้นสร้างขึ้นใหม่ในสมัยรัชกาลที่ 4 ซึ่งก็ใช้เป็นอุโบสถ ซึ่งเป็นสถานที่ประกอบสังฆกรรมของพระสงฆ์ในปัจจุบันนี้ ภายในสิมก็สิมีพระประธานพระพุทธรูปโบราณเก่าแก่ที่บ่ได้ปรากฏประวัติการสร้าง เป็นพระพุทธรูปเก่าโบราณ คนในพื้นที่เรียกว่าหลวงพ่อใหญ่ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ประดิษฐานภายในสิมหลังแรก เป็นพระพุทธรูปที่งดงาม พุทธศาสนิกชนสามารถมาปิดทองสักการะได้